สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันวันที่ 16 มกราคม 2566 ครับทางด้านอามิน เปปเปอร์เกอร์ CEO ของบริษัทไรเมทัลผู้ผลิตรถถังและอาวุธของเยอรมนีได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับว่าแม้จะมีการตัดสินใจบอกว่าจะสามารถจัดส่งรถถังแลมเพิร์ดของเยอรมนีไปยังยูเครนได้แต่การจัดส่งนั้นจะไม่มีทางเกิดขึ้นก่อนช่วงต้นปี 2567 อย่างแน่นอน โดยปัจจุบันนั้น ไรเมทัลมีรถถังแลมเพิร์ด 2 จำนวน 22 คันและรถถังแลมเพิร์ด 1 จำนวนอีก 88 คันแต่รถถังเหล่านี้จำเป็นต้องได้รับการซ่อมบำรุงซึ่งต้องมีค่าใช้จ่ายอยู่หลายร้อยล้านยูโรซึ่งทางบริษัทก็ไม่ได้มีเงินทุนมากพอที่จะดำเนินการได้ด้วยตนเองทั้งนี้หากมีการดำเนินการจริงจะใช้เวลานานมากเพราะต้องถอดประกอบแล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่เกือบทั้งหมดทางด้านในส่วนของอามินเปปเปอร์เกอร์นั้นยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าตั้งแต่รัสเซียเริ่มปฏิบัติการทางทหารในยูเครนเมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นั้นบริษัทก็ได้จ้างพนักงานเพิ่มอีกจำนวน 1,200 คนอย่างไรก็ดีจุดประสงค์ของบริษัทนั้นไม่ใช่เพื่อแสวงหาผลประโยชน์จากสงครามแต่ก็เพื่อให้เกิดความช่วยเหลือขึ้นได้เมื่อมีวิกฤตเกิดขึ้นก็เท่านั้น สำหรับยูเครนนั้นได้เรียกร้องมาโดยตลอดให้ประเทศที่สนับสนุนร่วมกันส่งรถถังที่ผลิตจากตะวันตกโดยเฉพาะรถถังแลมเพิร์ด 2 ของเยอรมนีถูกแรงกดดันมาโดยตลอดว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่ยูเครนนั้นต้องการมากที่สุดซึ่งทางโปแลนด์และฟินแลนด์ก็มีรถถังรุ่นนี้เช่นเดียวกันได้ส่งสัญญาณออกมาแล้วว่าพร้อมที่จะส่งให้กับยูเครนแต่ก่อนหน้านี้ทางเยอรมนีก็ได้รีบออกมาระงับและขู่ในเรื่องนี้ว่าต้องผ่านการอนุมัติจากรัฐบาลเยอรมนีเสียก่อนจึงจะดำเนินการต่อไปได้ไม่เช่นนั้นจะผิดกฎหมายอย่างไรก็ดีท่าทีของเยอรมนีนั้นพยายามที่จะบ่ายเบี่ยงเรื่องนี้มาโดยตลอดเพราะไม่อยากให้สงครามต้องยกระดับความรุนแรงไปมากกว่านี้และนี่แหละครับนี่ล่าสุดนั้น CEO ของบริษัทไรเมทัลซึ่งเป็นผู้ผลิตรถถังและก็อาวุธของเยอรมนีนั้นออกมาบอกด้วยตัวเองนะครับว่าแม้ว่ารัฐบาลนั้นเนี่ยจะอนุญาตให้มีการส่งรถถังแลมเพิร์ด 2เนี่ยครับให้กับทางด้านยูเครนแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยครับโอกาสที่จะส่งไปนั้นเนี่ยแทบจะเกิดขึ้นไม่ได้ภายในปี 2566 นะครับเพราะว่าปัจจุบันรถถังแลมเพิร์ด 2 และก็แลมเพิร์ด 1 ที่มีอยู่นั้นเนี่ยไม่มีความพร้อมในการที่จะใช้งานต้องใช้งบประมาณอีกจำนวนมากในการที่จะมาซ่อมบำรุงนะครับดังนั้นสิ่งที่ก่อนหน้านี้เยอรมนีนั้นเนี่ยเคยออกมาบอกว่าจะส่งรถถังให้กับทางด้านยูเครนก็กลายเป็นเรื่องที่เรียกว่าสร้างความหวังรายวันให้กับผู้นำยูเครนอย่างวลาดิเมียร์เซเลนสกี้นะครับเพราะเอาเข้าจริงแล้วบริษัทผู้ผลิตนั้นยังยอมรับนะครับว่าโอกาสที่จะจัดส่งให้นั้นแทบจะเป็นศูนย์ภายในปี 2566 ครับ